เหงาจังเลยอะโทรหาเพื่อนดีกว่า เฮ้ยแก
เออมิลกี้โทษทีนะฉันยังไม่ว่างอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนละกันนะ
เฮ้ย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เพื่อนก็วางสายไปซะแล้ว มีเพื่อนเป็นคนเนี่ย จะว่าไปมันก็มีข้อเสียหลายอย่างเหมือนกันนะ ไหนจะเวลาว่างไม่ตรงกัน บางคนก็ขี้นินทา บางคนก็ไม่จริงใจ ส่วนบางคนยิ่งแล้วใหญ่ พอมีแฟนก็ลืมเพื่อนซะงั้น แล้วเราจะมีเพื่อนเป็นคนไปทำไมเนี่ย ทำให้ชีวิตของเราวุ่นวายเปล่าๆ หรือว่าเราจะลองมีเพื่อนเป็นผีดี เผื่ออะไรอะไรมันจะง่ายขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีนะ เพื่อให้ผีมาเป็นเพื่อนของเรา ไหนลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูซิ นี่ไงเจอแล้ว เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะมีเพื่อนเป็นผี ลองทำตามกฎดังต่อไปนี้ดูสิ กฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ไปที่ป่าช้าตอนสี่ทุ่มแล้วจุดธูปหนึ่งดอก จากนั้นท่องคาถา โอมจงมาสามจบ เมื่อท่องเสร็จให้รีบกลับบ้าน เฮ้ยป่าช้าตอนกลางคืนเนี่ยมันช่างน่ากลัวจริงๆเลย รีบท่องคาถาดีกว่า โอมจงมา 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 เพียง ปักธูปไว้ตรงไหนดีเนี่ย อืม ตรงนี้ละกัน ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไหนลองดูกฎข้อต่อไปซิ กฎข้อที่สอง หากทำตามกฎข้อที่หนึ่งแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าเพิ่งตกใจ ให้ทำตามกฎข้อต่อไปได้เลย โดยให้เตรียมอาหารสักสองสามอย่างใส่สำรับ แล้วเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน จากนั้นเคาะถ้วยหรือจานสามทีเพื่อเรียกวิญญาณมากิน ก่อนอื่นเราต้องเคาะจานสามทีก่อน หนูเตรียมอาหารมาให้แล้วนะคะคุณผี หนูอยากมีเพื่อนเป็นผีมากเลย อย่าลืมมากินนะคะ เดี๋ยวหนูเอาอาหารวางไว้ตรงนี้ให้นะ กฎข้อที่สาม เมื่อมีอาหารแล้วอย่าลืมน้ำล่ะ เพราะวิญญาณเขาก็ต้องกินน้ำเหมือนกัน โดยเฉพาะน้ำแดง เพราะสื่อถึงเลือด หากคุณอยากมีผีเป็นเพื่อนจริงๆแล้วก็ อย่าลืมหาน้ำแดงมาเซ่นไหว้เขาทุกวันล่ะ เพื่อนผีของเราชอบน้ำแดง ไม่มีปัญหาเลย เราสามารถจัดให้ได้ทุกวัน เพื่อน เราซื้อน้ำแดงมาให้เธอแล้วนะ เธออย่าลืมมากินล่ะ กฎข้อที่สี่ ถึงเป็นผีก็อยากมีของเล่น หรือเสื้อผ้าสวยๆใส่ หากคุณอยากมีเพื่อนเป็นผีแล้วก็ อย่าลืมแบ่งปันเสื้อผ้าหรือของเล่นให้เขาด้วยล่ะ โดยนำของเหล่านั้นไปเผาไฟ แล้วเขาจะได้รับในที่สุด ผีเพื่อนรัก ฉันซื้อเสื้อตัวนี้มาให้เธอนะ ชอบไหม มีของเล่นด้วยนะ เดี๋ยวฉันเผาไฟไปให้เธอนะ กฎข้อที่ห้าหากคุณทำครบทุกข้อแล้วถ้าผีอยากเป็นเพื่อนกับคุณคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเช่นอยู่ๆคุณจะรู้สึกวิววิวเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกวิววิวแล้วนะขนของคุณจะตั้งชั้นทั่วทั้งตัวเฮ้ยตอนนี้เราขนหนาวลุกแล้วดูสิและคุณจะรู้สึกเหมือนแขนขาไม่มีเรี่ยวแรง โอ๊ย ตอนนี้เรี่ยวแรงเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ สุดท้ายคุณจะถูกผีพรากวิญญาณออกจากร่างคุณไปตลอดกาลแล้วผีที่คุณอยากได้เป็นเพื่อนนักหนาจะเข้ามาสิงร่างของคุณแทนบ้าไปแล้วนี่มันเรื่องอะไรกัน ไฟเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไอ้ <laughs> ช่วยไม่ได้แกเรียกข้ามาเอง